นี่เป็นเสียงทั้งกระสุนปืนที่ถูกระดมยิงรวมถึงเสียงระเบิดแล้วก็จะเห็นเป็นควันฟุ้งขึ้นมาแบบนี้นะคะเป็นสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณแนวชายแดนไทยเมียนมาด้านอำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะ สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมาทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ พร้อมกับทหารหน่วยพิทักษ์ประชาชนหรือว่า พี ดี เอฟ และทหารฝ่ายต่อต้านจำนวนนับร้อยนายมาพร้อมกับอาวุธครบมือนะคะก็ได้นำกำลังเข้าปิดล้อมและยิงโจมตีใส่กองทัพทหารเมียนมาที่กำลังเคลื่อนพลจากกองบัญชาการควบคุมยุทธการที่ สิบสาม กำลังไปเสริมกำลังที่ฐานที่บาโบของกองทัพเมียนมาและณตอนนั้นค่ะได้ถูกกำลังทหารกะเหรี่ยงฝ่ายต่อต้านปิดล้อมฐานแห่งนี้ซึ่งจริงๆแล้วเขาปิดมานานนับสัปดาห์แล้วก็เกิดเหตุการณ์ยิงปะทะกันอย่างดุเดือดภาพที่คุณผู้ชมเห็นไปนะคะก็เป็นการเปิดฉากการยิงของทหารกะเหรี่ยงซึ่งยิงถล่มทหารเมียนมาด้วยการใช้อาวุธปืนและระเบิดดังสนั่นชายแดนทั้งสองฝั่งเลยนี่เป็นภาพที่ถ่ายจากฝั่งไทยนะคะยังได้ยินเสียงชัดเจนมาก โดยทหารกะเหรี่ยงสามารถจับกุมทหารเมียนมาพร้อมกับอาวุธครบมือจำนวนแปดนายค่ะสถานการณ์ตึงเครียดขั้นสุดเนื่องจากว่าไปเจอกองกำลังทหารเมียนมาพร้อมกับอาวุธครบมือใกล้แนวตะเข็บชายแดนที่หมู่บ้านมอเกอไทยเขตอำเภอพบพระจังหวัดตากทำให้กลัวค่ะว่าจะไม่เกิดความปลอดภัยกับชาวบ้านที่ฝั่งไทยด้วย ทำให้ผู้นำชุมชนหมู่บ้านมอเกอไทยต้องรีบประกาศให้ชาวบ้านประกาศเสียงตามสายเลยนะคะบอกว่าให้หลบเข้าไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยหรือว่าเข้าไปหลบอยู่ในหลุมหลบภัยใต้ถุนบ้านของตัวเองแล้วห้ามออกมาอยู่ใกล้กับพื้นที่แนวชายแดนอย่างเด็ดขาดณตอนนั้นเกิดความโกลาหลค่ะท่ามกลางความสับสนก็ยังมีเสียงระเบิดแล้วก็เสียงกระสุนปืนสงครามจำนวนมากที่ทางทหารกะเหรี่ยงยิงต่อสู้กับทหารเมียนมาดังทั้งวันแบบไม่ขาดสายเลยทำให้ต้องปิดบ้านแล้วก็อยู่ในความเงียบสงบบนท้องถนนก็เต็มไปด้วยรถทหารติดอาวุธหนักมาลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยให้กับชาวบ้านถึงขั้นที่ว่าโรงเรียนต้องประกาศหยุดเรียนเลยนะคะ ทางด้านพันเอกณัฐกรเรือนติ๊บค่ะผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจราชมนูได้นำกำลังเข้าไปตรึงแนวชายแดนอำเภอพบพระจังหวัดตากและเสริมกำลังที่บริเวณท่าข้ามธรรมชาติเพื่อป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยของไทยก็จะมีชาวบ้านฝั่งโน้นเนี่ยซึ่งเป็นชาวบ้านฝั่งเมียนมาเดินข้ามมาหลีกหนีความวุ่นวายนะคะแล้วก็เข้ามาหลบภัยที่ประเทศไทยด้วย โดยสถานการณ์การสู้รบที่ตรงข้ามอำเภอพบพระค่ะ จุดที่ยิงปะทะครั้งนี้อยู่ห่างแนวชายแดนไม่ถึง หนึ่ง กิโลเมตร ทำให้มีผู้หนีภัยการสู้รบชาวเมียนมา สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน อพยพหนีตายมาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย สาม แห่ง ประกอบไปด้วยพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราววัดมอเกอไทยหมู่หนึ่งที่ตำบลวาเล่ และยังมีที่วัดบ้านหมื่นรือชัยในตำบลพบพระ และพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวคริสตจักรบ้านหมื่นรือชัยที่ตำบลพบพระค่ะ โดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงอำเภอพบพระจังหวัดตาก เข้าไปดูแลความปลอดภัยให้กับชาวเมียนมาที่หนีมา จากการสู้รบทั้งหมดนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมด้วย ขณะที่ความเคลื่อนไหวจากโฆษกกองทัพอากาศค่ะ บอกว่ากองทัพอากาศได้สั่งให้เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก จำนวน สอง เครื่อง จากหน่วยบินกองบิน สี่ ไปปฏิบัติภารกิจบินป้องกันทางอากาศ ขึ้นบินจากสนามบินตาคลี หลังหน่วยควบคุมอากาศยานแจ้งเตือนว่าตรวจพบเครื่องบินต้องสงสัย อยู่ใกล้กับชายแดนไทยบริเวณตรงข้ามอำเภอพบพระจังหวัดตาก โดยเครื่องบินต้องสงสัยลำนี้เป็นอากาศยานสมรรถนะสูง มีทิศทางบินมุ่งเข้าสู่เขตแดนไทยในระยะใกล้ ดังนั้นกองทัพอากาศจึงสั่งการบินพิสูจน์ทราบและแสดงท่าทีป้องปรามตามมาตรการปกติเพื่อเฝ้าระวังและยืนยันสถานการณ์นะคะ โดยจากการติดตามพบว่าเครื่องบินดังกล่าวได้เปลี่ยนทิศทางและออกจากเขตใกล้ชายแดนไทยในเวลา สิบสามนาฬิกาสิบหกนาทีโดยไม่ได้แสดงพฤติกรรมรุกรานหรือว่ามีเจตนาเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของประเทศแต่อย่างใด โดยมีการประสานกับหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ให้ติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดกันด้วยค่ะ